นี่หนึ่งนี่หนึ่ง มีหนึ่งสาม สี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดข้างล่างเจ็ด
ธูปแตกกลางลำเลยนะครับผมท่านผู้ชม นะครับ ปาฏิหาริย์นาคสามเศียรนะครับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel ครับตอนนี้นะครับ บ่าวศักดิ์นะครับผมเดินทางมาหอดมาถึงแล้วนะครับผม เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดและเรื่องที่มหัศจรรย์นะครับผมต้นกล้วยออกลูกกลางลำต้นนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เป็นรูปนาคสามเศียรนะครับผมท่านผู้ชม นะครับนาคสามเศียรนะครับเมื่อนี้บ่าวศักดิ์กะ เดินทางมาหอดแล้วนะครับผมจะมาขอโชคขอลาภกับพญานาคสามเศียรต้นกล้วยออกลูกกลางลำต้นนะครับผมท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับผมท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรดนะครับผมเนาะนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาทำพิธีกับแม่สถาพรนะครับผมซึ่งคุณแม่เพิ่นก็ได้ให้วิสุภพรเป็นคน จับธูปเสี่ยงทายตัวเลขนะครับผมมาจุดที่นี่นะครับผมซึ่งตรงกับวันเกิดของวิสุภพรนะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทำพิธีการขอโชคขอลาภน้ำต้นกล้วยกันแล้วกันครับผมท่านผู้ชมครับ
โชคขอลาภ กับต้นกล้วยออกลูกกลางต้นหรือว่า พญานาคสามเศียร จ้ะ ก็ลูกหลานมาขอโชคขอลาภก็ขอให้ ลูกหลานได้โชคได้ลาภนะจ๊ะสาธุ
สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ
สาธุสาธุสาธุเลข อ่าถ้า พญานาคสามเศียรให้โชคให้ลาภลูกหลานก็ขอให้มาในเลขธูป อันนี้นะจ๊ะสาธุสาธุสาธุ สามตัวแม่นๆ
ครับ
เจ๋งๆเลยนะจ๊ะ
เป็นธูปที่วิสุภพรเลือกคุณแม่ให้วิสุภพรเลือกนะครับเป็นวันเกิดของ น้องวิด้วยนะครับวันนี้นะครับ
จะจะเป็นวันเกิดของ ลูกของหลาน ก็ขอให้ อ่าได้เลขท้ายสามตัวตรงๆนะจ๊ะ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวแม่จะนั่งสมาธินะลูก
ครับผมครับตอนนี้นะครับแม่จะนั่งสมาธิ
ประมาณสิบนาที
นะครับ
ธูปถึงจะหมดจ้ะ สาธุ
แม่จะนั่งสมาธิอธิษฐานนะครับ กับพญานาคสามเศียร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิสาธุ สาธุสาธุแม่ธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในณที่นี้ วันนี้ลูกหลาน มาขอโชคขอลาภ จาก พญานาคสามเศียร ในต้นกล้วยออกลูกกลางต้นก็ขอให้เทวดาฟ้าดินรับรู้รับทราบ ก็ขอให้ท่านให้โชคให้ลาภลูกหลานด้วยนะจ๊ะ สาธุสาธุ คุณแม่เจ้าแม่ธรณี อ่า ให้เจ้าแม่รับรู้รับทราบ
นี่แหละเลขมันจังขัง เลขขัง
แต่อาจจะมองว่าแต่ว่าขึ้น ไว้กับแปลกประหลาด
แม่มันแต่น้อยก็บ่คือกล้วยแล้ว
เออ ปกติแหละก็จะต่อจากเนี่ยเนาะ
ต้องโทรกันลงมาสิ
เออ
ทำไมต้องมาเว้น
ต่อก็คือแม่ไทยที่แม่ว่าปีใหญ่แหละ
นั่นแหละ
เออมันจะใหญ่อยู่ถึง
จ้ะ ใหญ่ วันพระเดียวเองมีตั้งกี่วีนี่
สี่ สี่ ข้างบนข้างบน หนึ่งสองสามสี่ห้าวะ
สี่
ฮะ
ยังเว้าก็เว้าแค่นั้น
ครับธรรมดาแล้วแล้วก็ปกป้องทันทีแล้วสิ
สอง
ไม่เป็นไร
สี่ หก
แล้วทำไมต้องมาเว้นนอกเว้นตรง
ที่เขียวที่ติดต่อเป็น
นับลูกไหมลูกนับลูกกล้วยไหม
วุ้ยลูกกล้วยนับไม่ไหวแล้ว นับลูกกล้วยนับไม่ไหวแล้ว
ทำลูกกล้วยโอ้อะไร นับหลงนับลืมเลยแหละ
อาจารย์นับดีที่
โอ้เรียกขึ้นงามเหรอ เรียกบ้านเลขที่เลยนะ โทรศัพท์
ตัวนี้ก็หวีเล็กๆนั่นเนี่ย
จ้ะ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เฮาสิมา ลุ้นเลขธูปนะครับผมที่ขอโชคขอลาภนะครับผมกับพญานาคสามเศียรนะครับผมกล้วย
ทำไมเจ็ดบอกแม่
ออกลูกกลางลำต้นนะครับผมท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกและก็
แปด
หนึ่งสอง
เป็นเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์
แปด
สามสี่ห้า
นะครับผมท่านผู้ชมครับ
ห้าวิ
ความเชื่อนะครับผมของแม่สถาพรบอกว่าเป็นพญานาคสามเศียรนะครับผมท่านผู้ชมครับ ดูยังไงก็เหมือนพญานาค จริงๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ พญานาคสามเศียรนะครับ ตอนนี้ธูปผ่าครึ่งแล้วครับ ธูปแตก
แตก
ครับ
แตกอีก
ธูปแตกอีกครับผมท่านผู้ชมครับ
เลย
ไม่ธรรมดานะครับ
แม่เลย
ธูปแตกด้วย ท่านผู้ชมครับเห็นบ่ครับธูปแตกครับ ธูปแตกกลางลำเลยนะครับตอนนี้ครับ สงสัยงวดนี้จะแตกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอตัวเลขนะครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวเลขออกมาแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับสองสี่นะครับจะเป็นสีอะไรนะครับ สองสี่นี้เป็นบ้านเลขที่ของบ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภพรเลยนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของ วิสุภพรด้วยนะครับ เดี๋ยวบ่าวศักดิ์สีซูมให้มันไกลๆนะครับผมเดี๋ยวให้ครบทั้งสามตัวก่อนนะครับผมท่านผู้ชมครับ
การเอา
ว่าเป็นเจ็ดบ่แม่ ว่าเป็นเจ็ดวีบ่ ข้างล่างนะ เจ็ดวี
นี่หนึ่งนี่หนึ่งเนาะ
โอ้
นี่หนึ่งสาม
ไม่ติดกัน
สี่ห้าหก
ห้าเจ็ดไม่ตรงกับที่กหลักกิโล
เจ็ด เจ็ดข้างล่างเจ็ด
ก็เป็นห้าเจ็ดทำไมล่ะ
จ้ะเจ็ดห้า
ไปตรงกับเลขปู่เทพเลย
นะ โอ้เจ็ดห้าเลขปู่เทพ
ก็ ก็เป็นหน้าที่ของเขา ก็เป็นหน้าที่ของเขา
สองสี่สอง ทีนี้เราแอบมากลางคืนดีกว่าให้พระเข้า
ค่ะ
ปฏิบัติ เราจอดรถไว้นู่นเราเดินมาแอบมาตอน หลังเราไม่ต้องมากลางวัน
โอ้เลขสวยมากเลยครับ
สี่สองสี่นะลูก
สี่สองสี่
อืม
สี่สองสี่สี่สองสองเลขเลขรถกดพญานาคของว่า
สองสี่สองสองสี่สอง
ค่ะ
อืม
สองสี่สอง
ท่านผู้ชมครับ ได้เลขแล้วนะครับผมสองสี่สองนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตอนนี้แม่สถาพรกำลังเขียนตัวเลขนะครับผม รอสักครู่นะครับ
เลขสองก็อย่างสวยเลย
ชัดเจนไหมครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้เกิดปาฏิหาริย์ครับธูปแตกนะครับ ธูปแตกกลางลำเลยนะครับผมท่านผู้ชม นะครับ ปาฏิหาริย์นาคสามเศียรนะครับวันนี้ นะครับธูปแตกผ่ากลางเลยนะครับ ชัดเจนนะครับผมท่านผู้ชมครับ
กล้วย
สองสี่สอง
นี่ครับ นี่คุณแม่ครับ นี่ครับคุณแม่สรุปเป็นตัวเลขออกมาแล้วนะครับคุณแม่ อ่าเลขของคุณแม่งวดนี้นะครับ ก็จะมีอ่าเจ็ดสามเจ็ดนี่เป็นเลขของอ่าเทวดาน้อยนะครับ
จ้ะ
แปดสองแปดเป็นเลขของ
ยายมี
ยายมีนะครับสองสาม สามสอง
เลขเต่า
เป็นเลขเต่านะครับ
จ้ะ
ห้าหก
เลขลูกกล้วย
ลูกกล้วยนะครับผมลูกกล้วย
กล้วย
เพราะว่าเจ็ดห้าก็
พญานาคสามเศียรครับ
ห้าหวีหกหวี
ครับ
ห้าหวีกับหกหวี
ห้าหวีกับหกหวีแล้วก็เจ็ดห้า
เจ็ด
เจ็ดห้านี่คืออะไรครับแม่
เลขปู่เทพ
เลขปู่เทพเจ็ดห้าครับผม
จ้ะ
สองสี่สองเป็นเลขทูบนะครับผมเลขทูบ
เลขปู่เทพแล้วเลขเลขหวีกล้วย
มีกล้วยก็
อ๋อ
จ้ะหวีกล้วย
ก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนกับ
จ้ะหวี
ห้าหรือโอ้หกเจ็ดนี่แหละ
จ้ะ
ครับ
พอมาติดกันไง
เจ็ดเจ็ดห้าหรือหรือหกห้า
เอา
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
หกห้า
มันติดกันนะจ้ะ
หก
แล้วก็สองสี่สองนี่เป็นเลขทูบนะครับผมท่านผู้ชมครับทูบที่ขออยู่ใน
เลขทูบจ้ะจ้ะ
อ่ากล้วยที่ผมซุ่มให้พี่น้องเบิ่งเมื่อกี้นะครับผมท่านผู้ชมครับ นะครับสาธุด้วยครับเด้อมื้อนี้เกิดปาฏิหาริย์ครับผมธูปแตกกลางลำเลยนะครับ ธูปแตกกลางลำแตกแน่นะครับผมงวดนี้ครับ ท่านผู้ชมก็ลอง พิจารณานะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นความเชื่อ
หวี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 บนห้าหวีล่างเจ็ดเนาะลูกเนาะ นี่จ้ะ
อ๋อ
อันนี้เลขปู่เทพ
ครับ
จ้ะ
เลขกุเทพเจ็ดห้าเลขหวีกล้วยห้าเจ็ดนะครับผมท่านผู้ชมครับสี่สองสี่
เจ็ดห้า ห้าห้าเจ็ดจ้ะ
นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผม วันนี้เลขของพญานาคสามเศียรกล้วยออกลูกกลางลำต้นนะครับผมท่านผู้ชมครับ ดูด้วยกันชัดๆนะครับผมท่านผู้ชม
สังเกตเบิ่งลูกเพิ่นก็บ่บ่คือหมู่และแปลกประหลาดเด้
แม่ง เป็นตัวเลขนะครับผมท่านผู้ชมครับชัดเจนนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมครับ โอเคครับ
สาธุเสสังมังคลายาจามิ
สาธุเฮงๆมันๆเด้อตอนนี้แม่ สถาพรได้ บอกลาแล้วนะครับผม
ธรณีรับรู้รับทราบจ้ะ
นาคสามเศียรนะครับ
ให้เลขนี้ออกเด้อจ้ะ จะได้มาสร้างศูนย์ให้ใหญ่ๆสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมให้ใหญ่ๆโตๆเลย
สาธุ